สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม TABS Totally Accurate Battle Simulator กับ Loong Play Game Channel มันเป็นเกมแจกฟรีใน PlayStation Plus นะครับ รีบไปโหลดกันมาเล่น ลุงลองเล่นแคมเปญดูนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เคยเล่น อะไรวะเนี่ย Introduction ก็คือเป็นเกมที่เราจะต้องวางตัวผู้เล่นนะครับ วางตัวทหารตัวพวกเนี่ยไอ้พวกนักรบโบราณเนี่ยนะครับ อันนี้ก็มั่วๆอยู่นะ อันนี้มันคืออะไรวะ พุ่งหอกเหรอ ลองดูสิ ก็เป็นเกมแจกฟรีนะครับ ตอนนี้แจกฟรีอยู่ใน PlayStation Plus ทุกอันนะ PlayStation Plus ไม่ว่าคุณจะพัดแบบไหน Deluxe หรือว่าจะเป็นแบบ Essential ไปโหลดได้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เอ้าทำไมหอกไม่มี มาแล้ว เร็วเร็วเร็วโอ้โหเกือบโดนตีหัว นี่ ได้มั้ยวะ เอ้ยแทงมันโอ้ชนะเว้ย Victory มันบังคับยากนิดนึงนะ ปกติเกมนี้ถ้าในคอมพิวเตอร์เขาเหมือนเขาจะเล่นในเมาส์ พอมาเล่นบนจอยนี่ก็งงๆหน่อย หาปุ่มไม่ค่อยเจอ เกมนี้น่าจะออกมาหลายปีแล้วครับ อันนี้เป็น stage ที่2แล้วป่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่แม่งเป็นหอกหมดเลยเว้ยเฮ้ย กี่ตัววะเนี่ย10ตัว เราวางหอก ยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย มันต้องวางยังไงวะ ลองดูก่อนนะอ้าว มันได้แค่นี้วะ ชิบเป๋งแล้ว ถ้าจะไม่รอด โอ้ย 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 เกือบเสียวหัวไปนิดเดียว นี่แม่นเว้ย เอ้ย ชิบหาย เวรแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อย แพ้เลยว่ะ เอ๊ะ มันเล่นยังไงวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวต้องลองก่อน ลองก่อน ไม่ ไอ้นี่มันลบยังไงวะ มันลบยังไง อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ ลุงก็ยังงงๆ เล่นใช้จอยนี่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ อ๋อ โอเค กดวงกลมค้างไว้นะครับ เคลียร์ หรือว่าเราจะต้องเล่นกลยุทธ์วะ หลบอยู่ในนี้หรือเปล่า เฮ้ย มันมีซอกอะไรด้วย หรือว่ามันต้องอยู่ในซอกนี้วะ หลบอยู่ในซอกนี้หรือเปล่าวะ อ๋อมันวางข้างบนนี้ก็ได้เหรอลองดิเอ้ยหรือว่าจะอยู่บนนี้ อันนี้เป็นกลยุทธ์หรือเปล่า นี่ลองดูเลยครับ อาจจะได้ผล เฮ้ยเอามันกระโดดลงมาทำไมน่ะโอ้ยจะให้มึงอยู่แล้วนั่นตกลงมาเดทเลยโอ้โหตกลงมาตายเลยครับ โอ้ตาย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  เอาไงดีล่ะเนี่ยเอ้ยแต่ว่ามันได้ผลนะมัน คว้าเอ้า เรียบร้อยเลยมันมากันโอ้โห ลุมมาลุมมาตุ้มเลยทีนี้ ยืนอยู่โอ้โห มันโอ้โหตาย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 มันลงมากระทืบเราเดี๋ยวนี้เลย ไม่ใช่แฮะ มันยังไงวะ มันเดทแล้วนะตายหมดแล้วนะทำไมมันไม่ดีฟีดอะ ค้างเหรอ มันซูมได้นะเนี่ยซูมดูได้ใกล้ๆเลย น่าจะค้างละ โอ้เรียบร้อย ลบทิ้งก่อนไม่เอาแบบนี้ไม่ work คิดว่าไม่น่าจะใช่ละ หรือว่า มันต้องวางยังไงวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ จริงๆไอ้ introduction นี่มันน่าจะง่ายมันน่าจะมีเมนูบอกช่วยเราหน่อยนะว่าให้เราทำอะไรบ้าง หรือว่าหลบอยู่ในนี้วะ หลบอยู่ในตรง นี้บอกว่า ลองอีกทีนะ อ่ะมันก็เดินออกมาอยู่ดีนะ เห็นไหม มันไม่อยู่ปักหลักนะ ตายอย่างนี้ตายอย่างเดียวโอ้ได้ตายตายตาย ไอ้สองตัวนั้นหนีไปอยู่ตรงนู้นถ้าจะรอดเฮ้ยชนะหนึ่งทีมว่ะ แต่เราเหลือสองตัว จะรอดไหมเอ้าเรียบร้อยเลย ไม่รอดครับผม ไม่ใช่แบบนี้ก็ไม่ใช่นี่กดวงกลมค้างนะครับมันจะล้าง มันก็ หรือยังไงวะ ไม่เข้าใจเว้ย ไม่เคยเล่นด้วยนะในภาคคอมภาคอะไรลุงก็ไม่เคยเล่น วางแม่งใช่ไหมลองดูอีกที เอาชิปเป๋งเอาโดนเหมือนกันเว้ย เนี่ยมันต้องรอโหลด reload นานมากโดนอีกแล้วกว่าจะ reload ได้โดนไอ้ฝั่งนู้นวิ่งมาเดินมาถึงพอดี คือถ้าสู้กันนะ5 ต่อ 5เนี่ยคิดว่าเราชนะ โอ้ย เดสมอลเหลเลยอู้นี่แพ้ตลอดเลยเว้ยเดี๋ยวนะ ไม่น่าจะใช่ โอ้เผลอกดไปแล้ว หรือยังไง อ๋อกดค้าง อ๋อมันเปิดดูวิวได้ เมื่อกี้ลุงกดอะไรไปวะกดสามเหลี่ยมไป หรือมันมีอะไรยังไงวะ มีเงินอยู่800เกี่ยวกับเงินนี่แน่ๆเลยอะเงินนี่ต้องไว้ใช้ทำอะไรอะ ไอ้ทองข้างบนนะ800เนี่ย หรือมันเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีตัวนี้ใช้ตัวนี้80อ๋อเข้าใจละ ใช้ทุนทรัพย์นี่เงินทุน80เหรียญสร้างตัวเกราะ เข้าใจละเข้าใจละอ๋ออย่างนี้เข้าใจละ ลองเอาตัวเกราะ3ตัวไว้ แล้วก็ใช้พลหอก พลหอกกี่ตัวดี พลหอก ได้แค่นี้หมด เงินมีเงินอยู่แค่นั้น เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยชิเป๋งโอ้ยทางนู้นมัน นี่เข้าไปตีเขา โอ้ยตายหมด เขายังไม่ตายว่าโอ้มันอึดเว้ยไอ้เกาะนี่อึดวะ นี่เอาเกาะตีเขาได้ด้วย เอาไอ้เวนโดนหอกเราเองพวกเดียวกันเองมันต้องเรียนรู้แล้วเนี่ยต้องเรียนรู้นะเดี๋ยวตัวเดียวนี่ไม่น่าจะรอด ยังสู้ไว้ครับสู้สู้สู้โดนเรียบร้อย เดี๋ยวเอาใหม่ที่ ล้างก่อนดิล้างก่อนดิ เอาใหม่ เนี่ยตอนนี้รู้ละว่าเราต้องสามารถตอนนี้หมุนต้องหมุนจอยลำบากไอ้อันบนนี่อะไรวะ อันนี้จำได้แล้วอันนี้คือพลไอ้นี่ พลโล่เห็นไหม อันบนสุดเนี่ยอะไร อันบนสุดนี่มันอะไรวะอ้าวพลลาบพลลาบพลกระบอง พลกระบอง อย่างนี้มีลุ้นมีลุ้นโอเคเข้าใจละแล้วก็เอาอันนี้ไว้แนวหลังเพราะอันนี้มันพุ่งไกล เอ้าได้3ตัว หมดตังค์ละ อันนี้เหลือ70วางได้คนหนึ่งดิ ลองดูครับผม หมดแล้วเงินศูนย์แล้ว เข้าใจละเข้าใจละมันอยู่ที่เงินทุนด้วยนะ มาดูกันครับเราจะรอดไหม เอ้ยกระเด็นเลยว่ะโอ้มันโดนจากฝั่งนู้นมาเว้ยเฮ้ย ทันไหมโอ้ทุบทีเดียวตายทุบทีเดียวตายโอ้โหโดนซะก่อน อุ้ยตายหมดแล้วไม่รอดว้า อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอามา มันจะต้องมีเราจะต้องเอียงมาทางนี้หน่อยไหมวะการวางตำแหน่งก็สำคัญ วางตำแหน่งก็สำคัญแล้วก็ ไอ้นี่ก็สำคัญ ไอ้ตัวพลทหารพลทั้งหลายพลโล่ วางพลโล่5ตัวเลย เหลืออีก400เอา6ตัวไปเลย แล้วก็เอาพลในนี่ พลตี พลตีนี่หมายถึง กระบองนะ เฮ้ยสู้หน่อยทีวะโอ้โห โอ้โหตาย น่าจะแพ้อีกซะแล้ววะเนี่ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนระมัดระวังเป็นหวัดเป็นหวัดกันด้วยนะครับ ลุงก็เริ่มมีน้ำมูกบ้างละ อ้าวเฮ้ยได้ผลเว้ยเฮ้ยอ๋อมันรวมตัวกันพอมันรวมตัวกันแล้วมันแข็งแกร่งต้องอย่างนี้เว้ย เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะชนะแน่อันเนี้ย พลโล่กับพลตีรวมตัวกันแล้วมันแข็งแกร่งหลงไปใช้พลหอกอยู่ตั้งนาน อ๋อเข้าใจละชนะแล้วครับ สนุกดีเหมือนกัน ลองอีกสักฉากพอจะเข้าใจหลักการหลักเกณฑ์มาแล้วนะ ไม่น่าจะยากนะครับ ก็โหลดเล่นฟรีนะช่วงนี้ ใน PlayStation Plus นะครับ ทุกระดับเลยนะขอลองอีกสัก อันหนึ่งก่อนจะได้จบรีวิว อันนี้พลหอกต้องมีพลหอกแหละข้างหลังๆพลหอกต้องอยู่หลังๆทุ่มพุ่งหอกก่อนมันจะ reload นาน นี่ใส่เข้าไปเต็มๆแล้วก็พลโล่ดิพลโล่ กดยากเหมือนกันนะ นี่พลโล่สองฝั่ง แล้วก็ ลุยเลย นี่ ได้กี่ตัวได้5ตัว5ตัวก็พอนะคิดว่าพลหอกมันจะพุ่งใส่ก่อนนะ แล้วเราค่อยเฮ้ยไอ้อะไรวะน่ะ โอ้โหมันมีพลทุ่มลูกตุ้มเว้ย ตายแล้ววะแนวหน้าเดสมอนเหลหมดแล้ววะ โอ้ยชิบเป่งอะ reload เร็ว reload เร็ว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  reload เร็วเร็วโอ้ย ตอนนี้มันเหลือลูกตุ้ม2คนเราเหลือพลหอก3คน reload เร็วเอาละ มันเหลือตัวเดียว เราโอ้ยเหลือ1 ต่อ 1 2 ต่อ 1เว้ย เร็ว reload เร็ว reload โหลดได้แล้วคว้างนี่คว้าง ชนะครับผม ก็ พอเข้าใจหลักการนะน่าสนุกน่าจะมีอย่างอื่นด้วยเห็นที่บอกมีช้างมีม้ามีอะไรด้วย ลองเล่นกันดูนะครับโหลดฟรีใน PlayStation Plus ก็คงจบรีวิวเกม TABS Totally Accurate Battle Simulator เพียงเท่านี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลุงด้วยนะครับสวัสดีครับ